ยางมันแวบมันเลยนั่น
ยางยางกับหัวเป็น
ห้วย
<laughs> มันหัวดิ
มันได้ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าปี
สี่สิบห้าสิบปีแล้วล่ะ
ห้าสิบปีแล้วเนาะ
อืม
มันกลับไปตามกาลเวลามันเนาะ
แม่น
พอมันแฟบเนี่ยเขาก็ตึงขึ้นบ่มัน
แม่น มันแบบก็บ่ตึง
สวัสดีครับผมพี่น้องเปิดคลิปนี้ยุคเขื่อนหนองหวายครับผมแต่เช้าเลย แต่เช้าเลยครับผม แดดกำลังขึ้นครับผมแดดกำลังออกอ้าวไปจังไดไปจังได
ใส่แหคือบ่มาแห บาดมาหมุนรุ่นมุนไม่ยังโต มันหมดแล้ว
เขื่อนหนองหวายเพิ่นตึงน้ำขึ้นครับผมพี่น้องตึงเขื่อนขึ้นเป็นเขื่อนยาง
เงินเขาไม่ยิ่งได้ หวยบ่ยี่สิบกิโลอยู่สิตัวนึงก็สิบกิโล
มื้อนึงเพิ่นตึง
เบี้ยก็ตัวละสองโลกว่า
สองเทื่อครับผม
เบิดพักกว่าเบี้ย
พี่น้องเพิ่นกำลังลงหาปูหาปลาเลยครับผม ติดตามชมกันครับ
ต่างคนเด็กด้วยด้วย
คือบ่ลงมื้อนี้คือบ่ลงเป็นหยัง
มันไม่ป่าจะเจีย
หนาว มันบ่มีปลา
ป่านเบิดแล้ว
ว้ายมันบ่เบิดหรอก
น้ำรวงน้ำไม่
โอ้เขาตึงจะว่าจะเจีย
แม่น้ำทั้ง
คนเอาก็จะว่าจะเจียแล้วเนาะ
บ่คือน้ำรวงน้ำไม่เด้
แม่นบ่ มันบ่ขึ้นมาเรื่อยๆบ่
เขาเอาขึ้นได้เป็นร้อยตันเลยที่ป่าอยู่นี่
อยู่นี่ติ
เบิดนี่
เป็นร้อยตันติ
เมื่อเขาตึงยางได้มากพอ
บ่ได้มาเลย
โอ้ยตัวละร้อยโลเขาเอาขึ้นปลาย้อนเต็มน้ำอยู่ปลาย้อน
ปลาย้อนติ
เต็มบัดเลยปลาย้อนนี่มือเขาตึงคอยไปย้อนโรงพยาบาลแม่มันนี่
นี่เด้กู พากันเอาไปย้อน
โอ้ย
นอนโรงพยาบาลอาทิตย์นึงปุ่นน่ะเปลี่ยนแหไปเบิดว่าแม่แหหกเส้นแปดเส้นแห
ปลาย้อนแนวมากเลยล่ะปลาย้อนนี่แซ่บตัว
โอ้ยปลาย้อนนี่จะบอกไงๆข้าวสามเส้น
อันนี้เนาะ
เขาแหแพ้โป้งเขาเหลือน้ำบ่บ้อนเต็มน้ำเลยไม่ได้ตัดมือ
เออ
ออกโรงพยาบาลมากกว่าลงก็เลย
ปลา ปลาบึก ปลาบึกตายหลายโตวะ
พูดร้อยโลเด็กสอง
ร้อยกิโล
แต่แค่แค่โป้งเนี่ยเขาเอาเบิด
สองโตติ
ไอ้ที่เก้ากิโลขึ้นสิบกิโลมันก็เป็นร้อยสองร้อยนี่
เขื่อนน้ำพอง
ถึงกับลามไม่หันเนาะ
เขื่อนหนองหวายเด้อครับผมพี่น้อง
เนี่ยน้ำซ้ำนี่แหละบอกถึง
เออมันดูดเขาตัวน่ะ
ตายสองคนทอดสมัยสี่สิบห้าสิบปีขึ้นหลังผมเป็นเด็กน้อยฝึกงาน ที่เราขึ้นประตูซ้ายโดดมือลงพี่เรานี่
นั่นเด้อครับผมพี่น้อง มองที่ว่าน้ำมันโตนุ่งนะครับผมขาวๆแนมเห็นขาวๆมีคนมีคนตุยไปหลายคนแล้วครับผมมองหันนะ
ว่ามันนี่อย่างนี้แต่แต่ว่าผมขึ้น ขึ้นไปโน่นคือน้ำเคลื่อนมาพอดี
มองน้ำโตนนะครับผม น้ำมันจะดูดคนเข้าไป
ป่าป่า
ไปเข้าไปใกล้แถวนั้นนะโอ้อันตรายเด้อครับผมพี่น้อง
เข้ามันลอย เข้ามันลอย
มันดูดเข้าไปครับผม
ป่าซุ่มน้อย
เอ๊ะไอ้นั่น
ตุยไปหลายคนนะครับผม บรรยากาศยามเช้า ตะวันกำลังขึ้นครับผมบงพี่น้องเพิ่นออกไปยาม ดางเพิ่นใส่ดางไว้ผลครับผม มองนี้ เห็นพี่น้องเพิ่นว่ามีคนเอาปลาไปเป็นร้อยๆตันนั่นเลยครับผมอยู่นี่ นี่ล่ะครับผมเพิ่นจะกั้นน้ำไว้สิครับผมพอเพิ่นปิดน้ำปุ๊บ ปลามันก็ ปลาอยู่นี่น้ำอยู่นี่มันก็สิบกลงครับผมนี่ น้ำในอ่าวนี่มันก็บกลงเห็นบ่เห็น เพิ่นตึงเพิ่นตึงไว้ เพิ่นตึงยางขึ้นครับผมนะเพิ่นตึงยางขึ้น พอตึงเนี่ยน้ำมันก็บกก็แนมเห็นหอนหินครับผมน้ำมันตื้นบัดนี้ ปลาคนก็ลงไปเอาบัดนี้ บัดที่นี่ปลามันเบิดครับผม ปลาเบิดแล้วมันบ่ค่อยหลายคนก็ได้บ่มี อยู่ทางใต้พุ่นน้ำก็สิบกคือกันเลยครับผมพี่น้อง อยู่ใต้เขื่อนพูนนะครับผมมีคนหาปูหาปลาคือกัน บรรยากาศยามเช้าครับผมพี่น้อง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่บนครับผม สองคน น้ำมันล้นนี่แหละครับผมเขื่อนยางมัน มันจะรั่วแหละครับผม มันอาจจะรั่ว น้ำมันล้นเลยครับผม สองจุด ฟังผลก็มีคนตึงแหเลยครับผมพี่น้อง ฟังทางนั้น คนปิดน้ำเขื่อนไว้ครับผมน้ำได้แห้ง น้ำแห้งครับผมน้ำโตกัน บ่แห้งครับผมแต่ว่างามอยู่ งามงามครับผมพี่น้อง ทางผลเพิ่นตึงไว้ครับผมตึงน้ำมันเป็นเขื่อนยางครับผมพี่น้อง พอเพิ่นตึงขึ้นน้ำมันก็แห้ง งามเลยครับผมพี่น้องงามงาม แม่น้ำพองครับผม ถนนเปียกๆอยู่ด้วยครับผมฝนตกเมื่อวานฝนตกแห้ง ตกอย่างแรงเลย โอ้เอาพอคนตกแหพอดีครับผม หมานบ่น้อครับ กำลังมาบ่ บ่มีปลา เอ้าเพิ่นตึงน้ำมันสิตัวเป็นแต่ปลามี ผักตบ ผักตบชวา บ่ค่อยมีคนหาปลาเนาะ หาฝูงมันบ่ครับ ปลาปลาหยังฝูงปลาหยัง ปลาสอยปลากุ้มบ่ โอ้น้ำลงหลายเลยครับผมพี่น้องน้ำบกเพิ่นตึงน้ำไว้ทั้งเทิง เพิ่นตึงน้ำทั้งใต้กับบกครับผมเห็นเหมือนกันน้ำ ที่ตาไม้เสียพี่ละครับผมลงไปฮอดพุ่น ตาไม้เสียไปนี่ลงไป กำลังหาฝูงปลาสอยอยู่ครับผม บ้านไปฮอดไสครับ หาฝูงปลาสอยเด้อครับผมพี่น้องฝูงปลาสอยปลากุม น้ำหมองนี้สิเป็นว่างครับผม น้ำว่าง บกลงหลายครับ มันน้ำบกครับผมพี่น้อง น้ำบก เพิ่นตึงน้ำไว้ ปลาก็บ่มีเว้ย คนหาปูหาปลา เพิ่นว่าปลาบ่มีเว้ย เขื่อนหนองหวายครับผมพี่น้อง น้ำแห้งเบิดแล้วครับน้ำบก หาปลาฝูงครับ หาฝูงปลา ไม่มีคนเลย ช่วงสงกรานต์ครับสงกรานต์หน้าร้อนครับผมจะบูม บูมแห้งครับผมช่วงนั้นในช่วงนั้น ร้านปลาเผา ฝนตกบางสองมือนั่นครับผม มันได้เปียกได้สุ่ม ตกแห้ง ฝนแรกของปีโอ้ เขากำลัง จะเตรียมห่านใหม่เด้อครับผมนี่ เฮ็ดเตรียมต้อนรับสงกรานต์บ่ สงสัยอยู่เด้อครับผมเพิ่นสิเฮ็ดร้านใหม่ หมองนั่งหมองหยังย่างดีเด้อครับผม มาเที่ยวเด้อครับผมพี่น้องช่วงสงกรานต์หน้าร้อนครับผมเริ่มแต่เดือนมีนาไปครับผม มีนาคนก็สิหลายละ ร้านปลาเผาครับผมแถวๆนี้เป็นร้านอาหาร มองเรียนน้ำอยู่นี่ละครับผมนี่จุดนี้ละ เพิ่นเอาน้ำเพิ่นตึงน้ำขึ้นครับผม หลังจากตึงน้ำขึ้นน้ำมันก็บกลงอย่างสิละครับผมนี่ นี่อันตึงน้ำ เขื่อนทั้งเทิงพุ่นครับผมมันตึงน้ำไว้ ทั้งใต้ก็บก มีคนหาปลาอยู่ครับผมเจ้านะ หาปลา ปลากุ้มปลาสอยครับผมแหที หาฝูงปลาครับผม บรรยากาศสุดยอดเลยครับผมผมมักมากครับผมหาปลาแบบนี้ หาตึงแหครับผม ถ้าเป็นผมเนี่ยบ้านซาไปเลยแล้วครับ พี่น้องเพิ่นอยู่พื้นที่เพิ่นรู้จักปลาฝูงฝูงปลามันขึ้นเพิ่นก็หว่านแหเอาครับผมพี่น้อง สุดยอดของบรรยากาศยามเช้าครับผม สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับผมพูดถึงน้ำ น้ำมันหน่อยก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ นี่คือเขื่อนหนองหวายครับผมพี่น้องเขื่อนหนองหวายบรรยากาศยามเช้าครับผมมาเที่ยวนี้เป็นแบบนี้แหละครับ ส่งสงกรานต์ปี มีนาเดือนมีนาครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผมช่วงนั้นคนสิหลายเด้ครับผม ช่วงเดือนมีนาไปแล้วครับ อากาศมันร้อนนะเด้ เนี่ยจุดนี้นะจุดคนเล่นน้ำกันครับผมผม โอ้ยปลาขึ้นอยู่ข้างหลังเราพุ่น ถ้าคือว่าไปบ้านเอาหมองปลาขึ้นนะ <laughs> โอ้ย ปลาขึ้นบักแห้งเลยปลาใหญ่เลยล่ะครับผมเป็นว่างครับผมมองนั้น ว่าง ปกล้าว่านแล้วนี่น้ำมันเลิก เห็นฝูงปลาบ่ จ่อเป่าอยู่ สวยงามนะครับผม ช่วงนี้ เขื่อนยางครับผมเป็นเขื่อนยางหลายชั้น น้ำตกหลายชั้นครับผม ที่เป็นทางลงมาครับผมมาจะมาจ่าเอร้านปลาเผาลุงหนวด เพิ่นบ่ทันเปิดครับผมตอนนี้ยังเช้าอยู่ ปลาเผาลุงหนวด ช่วงนักท่องเที่ยวสิมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ครับผมวันหยุด อากาศเริ่มร้อนแล้วครับผม มาเที่ยวกัน นั่งกินอาหารกันครับผมโอ้สุดยอดบรรยากาศเลยครับผมมีโต๊ะนั่งอย่างดีเลยข้างล่าง เบิ่งวิวทิวทัศน์ครับผม แจงสวยงามครับผมน้ำตก
ให้ออกกัน
โอ้นี่เลยครับผมพี่น้อง เบิ่งวิธี <coughs> เบิ่งวิธีหากินครับผม เบ็ดประหลาด ประหลาดปลากระทิงนะครับผม <coughs> มันอยู่ในดืบหินในถ้ำหิน เนี่ยเบิ่งคุณตาเพิ่นมาเพิ่นมาหยอดเอา
ก็ตามตัวโอ้ยไม่
คุณตา คุณตามาหยอด เขาเอิ้นหยอดบ่แง่วบ่
พอแล้ว
หยอดใส่ปากมันบ่โอ้ใส่เดือนเอาใส่เดือนเด้อครับผมใส่เงียมัน เนี่ย
มันก็ ให้เน็บไป
เงียยามนี่มันหายากต้อง เบ็ดสั้นๆบ่ทั้งนั้นเอาที่ไม่ซื้อนี่สิบ่
กินไม่พอกนี่แล้ว
โอ้ ห่วย ตลาดนี่โตมงามเลยครับผมปลากระทิง ตาเพิ่งยังเพิ่งมาใส่บ่ ว่าน่ะยามมาเที่ยวบ่นี่
เออผมจะยาม
เพิ่งก็ได้ยามนี่บ่ โอ้ มันก็บ่กินทุกหลังเด้อครับผม ทั้งกินทั้งบ่กิน หมอนี่เขาจะเอาหินมาเฮ็ดใหม่ดีเนาะ
เออเขามาเฮ็ดใหม่ตะกี้
มันเป็นป่า ตะกี้มีบ่
โมตะกี้หลาย
หลายครั้งแม่นบ่
เออ
แต่หินตัวเก่าแม่นบ่ชุดเก่าแม่นบ่
เออชุดเก่า
โอ้มันเป็นป่าตัวหม่องนี้
เออมันเป็นป่ามัน
เป็นป่าเป็นอันนั้นโอ้ผมเคยมาหาปลาได้ตา ผมเอาแหมาว่านอยู่นี่ปลา ปลาเพียว
ทุบเขาเจ้ายิ่งก็
มุดยิ่งเอาบ่
เออเขาเจ้าไปมุดยิ่งมุด
มุดยิ่งมุดยิ่ง มันมีช่องหนึ่งเนี่ยครับมาเจ้ามาทำคลิปมุดยิ่งป่า ช่องเอ็มแม่อ้าวเอาอีกแล้ว แม่นบ่ตาปลากระทิ่งบ่ ประหลาด ประหลาดประหลาดครับผมโอ้สุดยอดของบรรยากาศ นี่เด้อครับผม
ไปอาศัยว่ามันเล่นน้ำ
น้ำตก น้ำตกน้ำตก <laughs> มันฮ้อนเนาะตาเนาะ
เออ
อากาศมันฮ้อนโอ้ยผมก็มักมักเด้มักหาอยู่แนวนี่หาอยู่หากินแบบนี้ โอ้เฮาบ่แต่ไปหยังเอาก้อนหินทับไว้
เออก่อนนี้
แล้วก็ปล่อยใส่จังซี่
ปล่อยลงมาใหม่
โอ้ ประหลาดเด้อครับผม มันอยู่ในถ้ำหินปองหิน เนี่ยกินบ่ตา กินบ่กินบ่ดึงบ่
ดึงไป
ฮึมสูมือสูมือ เป็นแบบเดียวกันกับไอ้ปลาไหลนะครับผม แต่ว่าปลาหลาดนี่เพิ่นอยู่ในถ้ำหิน ปลาไหลสิอยู่ในหู
โอ้ย
เห็นบ่ตา
นี่ดอกคุณพ่อ
แม่นบ่มันเอาเงียไปกินบ่
เออมันเป็นเงี้ยไปถึง
โอ้ย จะได้ เอาเงียไปกินจ้อย กลางคืนบ่หาบ่ อยู่ในกระบังบ่มีบ่ตาคือบ่เอาขึ้นมาเบิ่ง
เอา
บ่มี น้ำใสๆโอ้ย อาบน้ำเด้ <laughs> น้ำใสๆเด้ครับผมพี่น้อง ปลายังตายอยู่ในกระสัง กระบังนั่นกระแม่นบ่ตา อยู่ในกระสังบ่ ขอเบิ่งนี้เด้อ ดูหน่อยดูหน่อย
ขอบคุณนะพี่
โอ้เราเห็ด แนวขังป่าดีครับขนาดนี้ย่ำย่ำใส่ก็ใส่นี่เลย อู้ ปลาที่โต พี่น้องที่แนมเห็นไหม มันตัวใหญ่ก็มีเนาะตาเนาะมันตายก็มี ปลาขี้เหี้ยก็มีเนาะตา เนี่ย ฟังไว้ ปลาขี้เหี้ยก็กินคือกัน
หนาวแต่ลม
น้ำตื้นๆเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ยบานแหยามมันขึ้นเนาะ ปลายัง
ได้ได้ยิงเนี่ย
<laughs> ปลาหากไหม บ่คือปลาหากกล้วยเด้ครับผมปลาหากไม้ ปลาหากกล้วยนี่กินได้ ปลาหากไม้กินบ่ได้โอ้เงี้ยน้ำเขาเงี้ย โอ้ วิธีหาอยู่หากิน แต่ละคนครับผมแตกต่างกันไป นี่นี่ป้อมนึงนี่ กินบ่ตัวนี้ฮะ
ครับคืออยู่
คือบ่นั่น
นั่นดิ
นั่น
อ๋อนี่นี่
นั่น
เดี๋ยวเรา
<laughs> เออ มันตัวบ่ใหญ่เนาะ
บัวไอ้กี่มีตัวใหญ่เดี๋ยวมาใส่แต่ตัวคนได้เฮ็ดฟังใหม่
โอ้ยต้นเมียนอยู่ทำเก่าทำหินเก่า
เนี่ย
ช่วงนั้นโอ้
ที่เขาเฮ็ดฟังใหม่มันได้ตัวน้อย
มันตัวน้อย
ที่เห็นโอ้ยมีแต่บอก
โอ้
ลิ้นฟ้าใหญ่
มีแต่บักใหญ่ๆเตี้ย
นั่นล่ะ
เขาเอาหินมาถมใหม่ครับผมพี่น้องทำมันเลยหายมันถมถมทำมัน แต่ก่อนนี่โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้มันตัวตัวน้อยๆ
จะ ดึงสู้กันกับคนบ่เราอยู่จัดอยู่จัดอยู่
แม่นบ่
ห้องดึงมามันดึงเพื่อนห้องดึงมามันดึงเพื่อน
โอ้ แม่นบ่สู้กันเตี้ย
เนี่ย
โอ้เป็นตะมวนเนาะ
โอ้ย
<laughs>
ตัวใหญ่เลยตัวน้อยเลยตัวน้อย
นี่น้ำตอหมอสะพานบ่มีบ่เหรอ
นะ
ตอหมอสะพานบ่ น้ำตอหมอสะพานพุ่นน่ะมัน จะบ่คักบ่โทษติ โอ้น้ำใสๆเด้อครับผมพี่น้องนะ
เรียนน้ำเย็น
โอ้ สุดยอดของบรรยากาศ นี่คือวิธีหา อยู่หากินครับผมหาปลาหลาด ปลาหลาดปลากระทิ่งครับ
ปลากระทิ่งที่เขาเจ้าไว้
วิธีหาอยู่หากินครับผม หาปลาหลาดน้ำน้ำน้ำศอกหินเนี่ยแหละครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม ดึงบ่มันดึงบ่ สูมือบ่
ว่าเราหวังว่าได้
อ๋อมันเอาเงียไปกินแล้ว โอ้ เปลืองอยู่เนี่ยเนาะ เปลืองเงียอยู่
โอ้ตะกี้มาใส่นี่ โอ้ยว่าได้ติดเลี่ยนหลังเลยเด้
ที่เลี้ยนหลังเลยบ่
แม่นมีแต่บักใหญ่เลย
โอ้ยผมมันจะมาเห็นเนี่ย
โอ้ย
แต่ก่อนนี่ผมมาถึงแหอยู่นี่มันมีต้นบักเดืออยู่นี่ล่ะผมว่านมองหันน่ะได้เลยได้ปลา
นั่นแหละ
ไปกำ ผมมาเที่ยวนี่เขาเจ้าประเทศใหม่
ตะกี้ เขาเจ้าว่าเฮ็ดฟังใหม่มันมันเป็นเขี้ยนี่
แมน แมนเขี้ยเนี่ยมันจะไตเต็มเลย โอ้ เสียดายเนาะ
ไอ้ว่า
กินเลี้ยงหลังเลยมันบ่
เนี่ยหลังเลย ยามนี่เว้ย
โอ้ยเป็นตะมวนเนาะ
โอ้น้ำแห้งเขาพัดเห็นเขา
หน้ามันเริ่มหน้าตา มันเคลื่อนยางมันมันเขาเจ้าบ่ตึงขึ้นอีกแล้ว เอาอีกแล้วแต่มันมีแต่ตัวน้อยเนาะ ตัวน้อยๆ
น้ำแห้งโกโก้
เนี่ย
มาเมื่อเช้ามันมันลงตั้งแต่กลาง
แมนมีสองมีสองขีด
ลงแบบ
บัดที่นี่มันเริ่มอันนั้นไปแล้ว
แห้งโกโก้
น้ำเริ่มมาแล้วครับผมน้ำเริ่มแห้งแล้ว
มันพัดขึ้นใส่ยุ่งกลางคนนี้มันหรอ
<laughs> อยู่กลางๆเหมือนมันจะกินดี
เพิ่นได้อยู่กลางแล้วมั้งครับ
อยู่กลางมันจะ
นี่บ่ค่อยได้ปานนี้คือยังถืออยู่สองสามตัวแล้ว
อยู่ อยู่กลางมันตัวใหญ่เนาะ
แม่น
หาปลากระทิงครับผม เนี่ย
ร้อน
ตัวร้อนตัวนี่แหละครับผมผุนหญ้าไปผุนแล้วครับผม สุดยอดเลยครับผม บรรยากาศเขื่อนหนองหวายครับผมพี่น้อง มาย่ามไหนก็ประทับใจย่ามนั้นครับผมสวยงามแฮง มาถือช่วงเพิ่นตึงน้ำครับผม เพิ่นปิดน้ำพอดี น้ำก็ได้ลดลงแห้งครับผม เขื่อนยางครับผมมันเป็นเขื่อนยาง เพิ่นตึงน้ำน้ำเรื่อยๆหน่อย ปลานี่นี่หลายได้ครับผมผมเคยมาหาปลาอยู่นี่ครับผม เข้าไปเบิ่งในคลิปก้อนๆนี่ครับผมเขตหาปลาเขื่อนหนองหวายนะครับผม ผมวานอยู่นี่นะ แต่ก่อนมันเป็นปลาครับผมแถวนี้เป็นปลาอยู่นี่มันเป็นหินหมดแล้วเพิ่นเฮ็ดใหม่ สวยงามมากครับผม ปลานี่หลายขนาดครับผมปลาส่วนมากเป็นปลาเพียปลานี่ครับผม หลายแห้ง เพิ่นปิดน้ำตึงน้ำครับผม ไฟก็บ่ได้ปั่น วันนี้เป็นหูไฟครับผม ทั้งสองฝั่งเลยครับผม ปั่นไฟปั่นไฟใส่นะครับผม โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในหลายที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ